ผมเชื่อเลยนะครับว่าทุกคนเวลาเราไป hiking trekking ใน route ต่างประเทศนะครับที่ไหนนะครับจากวิวทิวทัศน์ที่สวยแล้วเนี่ยเราจะพบปัญหาคล้ายๆกันก็คือเรื่องของการกิน นะครับเราจะเจอกับอาหารที่มีลักษณะและก็รสชาติที่ไม่คุ้นเคยคุ้นลิ้นทำให้เราอาจจะต้องกินยากแต่ทำไงได้ครับเราก็ต้องทานเข้าไปเพราะว่าเพื่อให้มันเป็นพลังงานทำให้เราได้สามารถ ที่จะได้ trekking ต่อๆไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมก็เลยมีตัวช่วยมาแนะนำนะครับทำให้เราสามารถที่จะปรุงรสนะครับชูรสตัวอาหารได้นะครับนั่นก็คือ น้ำปลาแท้ตราสามกระต่ายนะครับซึ่งก็เป็นน้ำปลานะครับที่จะสามารถปรุงรสนะครับกับตัวอาหารที่เราทานได้ในแต่ละมื้อนะครับทำให้เราเนี่ยคุ้นลิ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ชูรสมากขึ้นนะครับ โดยน้ำปลาหมักมาจากปลากระตะแท้เลยนะครับจากจังหวัดตราดนะครับผ่านกรรมวิธีแบบออร์แกนิกทั้งหมดนะครับทำให้น้ำปลาเนี่ยมีความกลมกล่อมนะครับแล้วก็มีรสหวานนะครับติดปลายลิ้นนะครับแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดส่วนตัวนั่นก็คือเป็นน้ำปลาที่มีกลิ่นหอมมากนะครับกลิ่นหอมมากมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ชูรสนะครับกับตัวอาหารได้นะครับ ผมจะเชียร์ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ไม่เท่ากับเพื่อนๆนะครับที่ผมได้ลองให้เขาได้ลองเทสน้ำปลากันนะครับว่าเป็นยังไง นะฮะก็ ลองรับชมรับฟังครับจากการรีวิวจากเพื่อนๆนะครับในทริปคิริมันจาโร
ซุปธรรมดานะครับ อาจจะจืดนะแต่เราลอง ตัวช่วยนะครับ เป็นน้ำปลาตราสามกระต่ายนะครับ ของดีเมืองตราดนะครับ เดี๋ยว ลองเหยาะลงไปดูนะ
ไม่ค่ะลูก
พี่เติ้ลน้ำปลาอะไรครับเนี่ย
สามกระต่าย น้ำปลาแท้
มันอร่อยมากมันเค็มเหมือนน้ำปลานั่นแหละค่ะ
อ้าว
ช่วยชีวิตได้ทุกวัน
เฮ้ยเป็นไงพี่
รสชาติดีขึ้นเลย
โอ้โหรสชาติกินไข่เปล่าๆอร่อยกว่าใช่ไหม
กินกับน้ำปลาสิเราคนไทยต้องกินน้ำปลาค่ะ
พอกินปุ๊บอร่อยปั๊บ